สวัสดีค่ะ ที่นี่คือคิงคองเขาค้อนะคะ
เด็กเล็กจัดกันนะ
สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋อตอนนี้อ่ะอยู่
อยู่ที่คิงคองเขาค้อ
คิงคองเขาคอค่ะ
เรานอนตรงไหนคะ ลองชี้ดู
อ๋อเรา ตรงนี้ค่ะ
เรานอนตรงนี้
ดูสิค่ะดู
แล้วเราก็มาปิ้งย่างตรงนี้เนาะนะผู้ใหญ่กำลังปิ้งย่างโอ้ทำไมต้นหอมตูดดำจัง ล้มเหรอ ทำไมตูดดำ
มาเร็วค่ะ
ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ 4 โมงเย็นค่ะ
นี่ไง ไลฟ์สดด้วย ฟันทำไมฟันมัน
<laughs> อ๋อเขาดัดฟันด้วยโห น่ารักเชียว ทุ่งกังหันลมเขาค้อ
ตอนนี้เราก็ถึงคิงคองเขาค้อแล้วนะครับ
ครับผม
นี่ครับถึงแล้วนะครับคิงคองเขาค้อ
เดี๋ยวหนูจะพาไป
ไหนคิงคองอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไงค่ะตรงนู้น
ไหนพาไปดูคิงคองหน่อยได้ไหม
ไปพาไปดูค่ะ
ถึงแล้วนะครับ
อย่าพาไปดู
คิงคองไหนไหนไหนคิงคองไปเราไป
นั่นนะครับ
ไป
ดูกัน
ตัวมันใหญ่มันเริ่มเทิมแล้วก็เป็นตัวสี
ไปดูกัน
เป็นเหมือนลิงนะครับ
เออ
ลิงเหมือนต้นหอมเลย
แม่พี่กัดล่ะครับ
ยังไม่ได้มาเลยครับ
<laughs>
ไปเดี๋ยวหนูยิงไป
ไปดูกัน
ตามมันจะขึ้น
เอ้า
ตามมานี่
ไป
มีชิงช้าด้วยนะ นี่ไง
โอ้ตูดดำเชีย พี่ต้นหอมตูดดำจัง
เฮ้ยตรงนี้มีชิงช้าให้นั่งด้วย
ไปดูกัน
เฮ้ย
ไหนคิงคองขอดูคิงคองหน่อย
นี่ ต้องดูใกล้ๆก่อน ต้องดูใกล้ๆก่อน
ไป
ได้เห็นชัด นี่ไงมาถึงนี้
มีช้างแมมมอสด้วยครับ
นี่ไงมาดูนี่ไง
โอ้โห มันตัวใหญ่จังเลยครับ
มานี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะมานั่งชิงช้านี่ไงมาชิงช้า
โอ้โห
ดูสิมีชิงช้าข้างในด้วย เฮ้ย อันนี้มีชิงช้าสำหรับนั่งไหล
โอ้โห นั่งตรงนี้กันไหมคะ นั่งตรงนี้ดีกว่าค่ะ ตรงนี้ไม่เอียง
ไหน เดี๋ยวหนูจะพาไปดูรอบๆนะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวห
ไปกันเลย
นูจะพาไปดูรอบๆโอ๊ย
ดูบันไดดีไหม ขึ้นบันไดกันดีกว่าค่ะ ไป เดินก่อนเลยค่ะ
มาตามมา
ไปเลย ขึ้นบันไดเลยค่ะ
ดูสิ
ตัวอะไรเนี่ย ควายเหรอ โอ้โห เขายาวมาก
ก็มาไป
ไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ พี่ต้นหอมค่ะ พี่ต้นหอมจะขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว
แค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ขึ้นต่อละคะ ไปเดี๋ยวแม่ขึ้นไปดู วิวข้างบนดีกว่า
มันจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ดูดิมีรถตุ๊กๆอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
แม่ขาสั่นแล้วค่ะ
โอ้ แม่น้องคะหนูจะพาไปดูก่อนมีรถตุ๊กๆด้วย
ไหนไหนไหน
ตามมานี่ ตาบอ ตามมาดิ
โอเคไป
มาจับมือ
ไม่ต้องจับมือค่ะ เดินก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวลื่น
ไอ้ทำไมหลุดลับอ่ะ
เดี๋ยวลื่นค่ะคุณต้นหอม
นี่ไงต้องทางนี้ดี เราอาจจะเป็นคนขับนะคะ นี่ไงรถ มีคนอื่นขายอยู่นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันก่อน
เอ้ยนี่ไงมีรถด้วยเลยอ่ะ
ว้าว เดี๋ยวค่อยมาขึ้นนะคะน่ะ รอพี่กัดด้วย ไม่มีแมสเหรอครับ ได้เลย ไม่มีแมสเหรอครับ อยู่ในกระเป๋านะนกอ่ะ
เข้าใจเลย ไปหาเบนน่ะ
ถ่ายได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ ได้
เขาให้ขึ้นไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะไปหา โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนไหม วัวมีอะไรนะครับ ไปดูมุมนั้นกันไหม
ค่ะ
ยอดมนุษย์มีอะไรบ้าง <laughs> ไม่ใช่กัด <laughs>
ชื่ออะไร
เติร์ด
เขาไม่เรียกว่าการโอ้
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกคนอื่น
เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เติร์ด
นี่มัน
เขาลงกันแล้วนะไปกันเลยไปเดินน้ำเลย
การจะหน่อยอยากขึ้นรถตุ๊กกับเขาอ่ะ
ไปเลย
พี่จะเป็นคนขับเลยฉันเป็นคนนั่ง
ไหนใครขับเป็น
พี่สิคะ
ขับเลย
พี่จะขับนะ ชุดที่ ชุด บ๊ายบาย
ไม่มีคนขับเหรอนั่งทั้งคู่
แม่ ไม่มีคนขับเหรอคะ พ่อต้องจะขับเองค่ะแม่
เอามา
โอเคเดี๋ยวจะขับค่ะ โอ้ไหนอะคะ
ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ไอ้ขึ้นได้
ขึ้นเลย
ตัวอ้วนเหรอ
ไม่อยากไปถ่ายรูปข้างบนนะจะไปถ่าย เฮ้ยเต้ยมีตะข่ายด้วย นั่นแหละพี่จะเล่นตะข่ายให้ดู